ม่งเฉยเลยตลาดหลักทรัพย์แม่งเฉยอยู่กับที่ทำไมต่างชาติมันอุ้มอยู่มันรู้กัน มันรู้ว่ารัฐประหารชุดนี้มันอยู่ไม่นาน ทำไมมันรู้อยู่มันก็บอกแล้วไงนะทักษิณบอกว่าปีเดียว ฟังมั่งหัดฟังมั่งหัดคิดเป็นมั่งหัดเก็ตมั่งถึงมึงต้องให้อธิบายทุกอย่างเลยว่าต้องเล่าแม่งหมดทุกอย่างเลยขนตูดกูมีกี่เส้นกูต้องมาเล่าให้พวกท่านฟังต้องคิดเองเป็น มันเป็นไปได้ไหมวะผมถามเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะออกคำสั่งมาอย่างนี้เรื่องให้สำนักพระราชวังปิดพระอาการประชวร มันกล้าไหมธรรมดานี่กล้ามันไม่มีใครกล้าเรียนเลขาธิการพระราชวังธรรมดากล้าไม่กล้าเรื่องเสือกเขียนครึ่งประโยคนี่ว่าตามที่พระอาการประชวรในซอมบี้ใกล้ตายอาการหนักมากใกล้จะตายแล้วมึงเขียนอย่างนี้เหรอมึงกล้าเขียนไหมเนี่ยใครกล้าเขียนไว้อย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีนัยยะบางอย่างอยู่เขากำลังแลกหมัดกันอยู่แล้วหมัดแม่งไปแล้ว มันแพ้แล้วเที่ยวเนี้ยโดนหัวทิ่มหัวตามเข้าโรงพยาบาลกันหมดแล้วจะไม่เห็นแล้ว แล้วเงื่อนต่อมานี่ก็คืออย่างที่ผมบอกมึงต้องแก้ทุกอย่างโดยใช้องค์รัฐประเทศเฮียนี่นะผมบอกอย่างที่ผมเขียนในเจ้านี่ มึงเอาเจ้าอาวาสไปกัดกับหมาเนี่ยมึงกัดมา 7-8 ปีแล้วเฮียเจ้าอาวาสกลับมาแพ้มือวาทั้งตัวเลยแล้วแถมแพ้ตลอด แล้วมึงก็ยังเอาเจ้าอาวาสไปกัดกับหมาอย่างเดิมอีกมึงไอ้แดงเสียงเสียงอักษะเสียงสู้มันจะล้มมาได้มึงล้มได้มามึงล้มมา 7-8 ปีแม่งอ้วนกันหมดเลยไอ้เสียงเสียงนี่อ้วนกันหมดแล้วมึงไงมึงล้มได้ล้มไม่ได้แล้วเสร็จแล้วมึงโดนทุบทีเดียวที่อักษะมันเหลือมันไม่เหลือ เกมจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้เกมจริงๆเนี่ยเขาเล่นไอ้เปรมพอหลังอักษะพอมันสลายอักษะสีเขามีกองทหารกองเข้าไปที่โคราชเขาไปล่อยเปรมไอ้เปรมแม่งหนีทันถ้าไอ้เปรมหนีไม่ทันไอ้เปรมตายตอนนั้นมันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะครับ มันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะครับ ก็ขึ้นเบอร์ 10ตั้งแต่ตอนนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้แล้วครับ ก็เพราะว่าแม่งเสือกหนีทันไม่ตายไงมันถึงใช้กลไกกับกลไกอำนาจบารมีอิทธิพลแม่งมาสั่งบอกเอาแถลงการมาเล่นไงเดี๋ยวเอาพ่อมึงไปหัวหินไปอยู่ได้90พอแถลงการบอกกูไอ้ทางนี้ก็ส่งกลับมาใหม่ไอ้ป่วยหนักใกล้ตายไอ้ทางนี้ก็บอกเฮ้ยกูผ่าตัดแล้วหาย แม่งบ้ากันประเทศผมจะบอกให้ มันต่อยกันมันยัดกันไปยัดกันไปต่อยเที่ยวนี้ผมบอกให้ คนที่คิดเกมแก้เกมกันนี่ไม่ธรรมดาเลยอัปเปอร์คัตโป้งเดียวเท่านั้นแม่งน้องหมดเลย3 ตัวไอ้ตัวแรกหนีก่อนแล้วอีอาแม่งอยู่แคนาดา ผมไม่มาเล่ารู้ไหมเนี่ย รู้ไหมแม่งขนกระเป๋าที่200 ใบ150 ใบไปแคนาดาขนไปล่วงหน้าวางแม่งเบลมเทิมเลยอยู่แคนาดามันกล่าวว่าตายตายหาที่นั่นน่ะ จะไปแดกไอ้ภัตตาคารแคนารีผมรู้นะมันไปแดกภัตตาคารแคนารีชอบมากไอ้ปลาอบไอ้ไม้ซีด้า อีพี่สาวมันอีเทพก็เหมือนกันไปแคนาดาก็ต้องไปแดกไอ้ร้านนี้ไอ้แคนารีชื่อแคนารีที่แปลว่ากระป๋องอะ แคนเนอรี่ภัตตาคารหาเนี่ยผมเคยกินไอ้เชฟคนนี้หมาไม่แดกแม่งบอกกลัวอร่อยมันแดกเป็น แม่งเอาปลามาเอาไม้ซีด้าไม้ซีด้าคือไม้ที่ทำไม้กางเขนให้พระเยซูคือไม้ซีด้าหอมมากนะครับ เป็นไม้ที่หอมมากเขาจะเอาปลาเนี่ยใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วก็วางอยู่บนไม้ซีด้าแล้วไปอบ ออกมาปลาเวลากินปลามันจะมีกลิ่นควันของไม้ซีด้าอยู่ในนั้นคือมันหอมมากหอมแบบไม้ซีด้า ไม่รู้แม่งอร่อยตรงไหนนะผมกินแล้วก็อย่างนั้นนะร้านแคนเนอรี่ร้านแคนเนอรี่ ไปถามมันว่าจริงป่ะไปถามอีเทพจริงป่ะอีเทพแปดดาวกับอีอาจริงป่ะมันชอบไปกินร้านนี้เวลาไปแคนาดา ถ้าไม่แน่จริงนะครับพูดไม่ได้อย่างนี้นะครับ ผมไม่เคยไปแดกร้านแคนารีผมก็พูดไม่ได้อย่างนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะยายมโนผมมโนแล้วแม่งใกล้เคียงความจริงนะครับ คุณลองมโนไหมผมสิคุณลองไปมโนแล้วเขียนพอผมก็บอกคราวที่แล้วคลิปที่แล้วพล็อตเรื่องมึงจะเอาพ่อตายก่อนแม่ตายก่อนมึงตายก่อนกันตอนนี้มันออกมาแล้วว่าพ่อตายก่อน เพราะพ่อตายก่อนเสียขึ้นเลยถ้าแม่ตายก่อนแล้วรอพ่อตายเดี๋ยวแม่ก็ได้ปลาหี่เดี๋ยวพ่อแม่ก็หายอีกเดี๋ยวก็ว่ายน้ำแม่กลับไปหัวหินอีกไม่เอาเอาพ่อแม่ตายก่อนเลยแล้วเดี๋ยวแม่ตายตามจบ เพราะฉะนั้นนะครับท่านทั้งหลายนี่การเมืองประเทศนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเล่นกันไม่ใช่ธรรมดานะ วางแผนกันแม่งโคตรสลับซับซ้อนเนี่ยขนาดไหนก็ขนาดอเมริกาแม่งกลัวเลย กลัวโมเดลอะไรโมเดลกปปสแม่งไอ้ฮ่องกงบอกเฮ้ยไอ้จีนบอกเฮ้ยมึงไม่ต้อง ไอ้ไทยมันเล่นแบบไหนมึงเล่นแบบมันแล้วชนะแน่เอ้า ไอ้จีนแม่งบอกเอาเลยชุดดำกูมีแล้วเอาใส่ชุดดำมาปิดผ้าแล้วกูไปกระทืบนักศึกษาฮ่องกงเดี๋ยวก็จบเองอ่ะไม่จบไม่จบ ไอ้ฝรั่งไอ้ออสเตรเลียกับไอ้อเมริกาคือเฮ้ยเงินหมดไปชิบหายเยอะยังไงก็แพ้มันมือเลิก แล้วเรื่องอย่างนี้แล้วกูถามผมว่าผมมโนเอามโนเลยคุณมาด่าเลยเดี๋ยวคืนนี้ออกไปนะแม่งเต้นเป็นลิงเลยเพราะอะไร เพราะแม่งเข้าทาง แม่งชุลมุนหน้าโกอยู่แม่งเปี้ยงเนี่ยนั่นเข้าฮอตเฉยเลยเนี่ยงานเข้าฮอต ชุลมุนหน้าโกเนี่ยวันที่ตั้งแต่วันตั้งแต่30 กันยายนท่านดู timing มันเวลาที่มันจัดมาเป็น chronicle เสร็จหมดเลยนะวันที่30ไปหาเปบอกเปมึงหมดอำนาจวันที่1ประวิตรบอกอำนาจใหม่อยู่กับกูนะมึงอย่ายุ่งนะวันที่3 ตุลาปุ๊บแม่งเข็นพ่อมาพ่อมาป่วยหนักกำลังจะตายนะวันที่4ไอ้ทางนี้ก็บอกว่าเฮ้ยป่วยหนักอาการหนักเป็นตายเท่ากันไอ้นี่ออกมาเลยวันที่6แม่ออกมาเลยอีเปวันที่6ออกมาเลยพ่อเป็นถุงน้ำดีอักเสบผ่าวันที่ออกฉบับออกมาหายแล้วเลยจะกลับหลีกลับหัวหินไอ้ทางนี้ออกหนังสือด่วนลับเลยมาเลยบอกมึงห้ามออกแถลงการทั้งหมดเพราะว่าพ่ออะไรใกล้ตายผมถามที่ว่าท่านดูที่วิธีเดินเรื่อง เดินเรื่องท่านตามทันแน่นอน ผมพูดแล้วพูดอีกออกทางรายการเช้านี้การเดินเรื่องแบบนี้ ทางพวกเราทำไงอยู่เฉยๆนี่ครับ อยู่เฉยๆ เขากำลังปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินอยู่แม่งเสือกไป อะไรก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้ยิ่งโง่หนักก็ใหญ่นักวิชาการไอ้นักวิชาการแม่งโง่จริงแกโง่ผมก็ไม่รู้มัน ไม่ออกมาไม่แต่ละคนไปคนละทิศคนละทางเลยไม่ต้องอย่างนี้ประเทศที่จะไป เลือกตั้งได้ไอ้นี่ต้องอย่างนี้ไอ้นี่ต้องอย่างนี้ ไม่เห็นคริสตี้เอเคนี่อ่ะมันบอกกูไปก่อนคริสตี้เอเคนี่บอกกูไปก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาปีหน้าเมษากูมาใหม่เอ้า มึงไป6 เดือนเลยประเทศไทยปอดเตียแล้วแต่พูด6 เดือนพ่ออะไร มันรู้แล้วไงว่าพวกมึงกำลังจะทำอะไร มันรู้หมดอะครับเมื่อเช้าเป็นอเมริกามันรู้หมดอะ แล้วมันก็คงสภาพนี้อยู่ไม่ได้ คริสเตียเคนี่อยู่ไอ้เมอร์เซนลี่ไอ้แบล็ควอเตอร์แม่งอยู่ในโฟร์ซีซั่นงบประมาณเท่าไหร่อ่ะไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินแม่งอยู่ในอ่าวไทยเท่าไหร่ไอ้ทหารอยู่ในอู่ตะเภาเท่าไหร่ แม่งมาให้มึงไอ้คริสเตียเคนี่มึงกลับบ้านมาก่อนสัก 4-5 เดือนนะแล้วพวกกูก็ถอนแม่งหมดทุกอย่างแล้วปล่อยแม่งบอกรู้แล้วนี่ ก็มันรู้แล้วว่าพ่อมันกำลังจะตายมันปิดไม่ได้แล้วอีเปหมดสภาพแล้วหมดสภาพเพราะอะไร30 กันยายนนะเด็กอีเปนี่แต่งตั้งมาทั้งชุดมาถึงเอาทั้งแผงไปร้อยก็ไปหาอีเปบอกเฮ้ยที่มึงแต่งตั้งเขาเลิกกิจการหมดแล้วแต่โว้ยเกษียณหมดแล้วชุดใหม่มึงไม่เกี่ยวชุดใหม่ของขบวนเขามึงอย่าเสือกไม่ใช่ของอีเทพของสี่เขามึงอย่าเสือกครับจบไหมล่ะ เสร็จแล้วไงเขามาเป็นทิวเลยนะครับพอเสร็จวันที่3ก็ลากพ่อมาเลย physical delivery มาเลยมาจากหัวหินพ่อกูป่วยหนักเข้ามาหลีละ วันที่4ก็แถลงการเลยเป็นตายเท่าไหร่ไอ้สัตว์มึงอีเป็นมึงออกมาเลย2-3แถลงการขัดกับเขาหมดเลยผ่าตัดแล้วหายแล้วถุงน้ำดีอักเสบผ่าตัดแล้วหายแล้ว กลับหัวหินอีกรอบหนึ่งแล้วก็อยู่ต่อมี backup อยู่เหมือนเดิมไอ้ทางนี้ก็ออกเอกสารลับด่วนสุดๆบอกพ่อกำลังใกล้ตายมึงอย่าเสือกออกแถลงการอาจบไหมแม่หายไปเลย นี่วันที่ไหน11มีแถลงการไม่มีเลยแล้วมันไปไหนมันไปนอนโรงพยาบาล เชื่อหลานโป๊กเอาดี อยู่เยอรมัน เดี๋ยวมันฟังคลิปไอ้ลุงบรรพตอาบรรพตที่นี่มันบอกโอ้โหอามันยิ่งหายเลยขนาดว่าอ่านเช้าแล้วกรุงเทพบอกโอ้โหอ่านแล้วหัวล้อกิ้งเลยบอกถ้าเป็นประเทศเฮียนี่มันวุ่นวายอย่างนี้แล้วมันซับซ้อน ต้นตีนอย่างนี้วะโอ้โหนี่ปากันไปชั่วโมงนึงเต็มๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะแค่เล่าแค่นี้ แล้วท่านคอยดูแต่ต่อจากนี้ไปนะคอยดูมันจะเดินทางอย่างที่ไอ้บรรพตบอกอะไม่นาน แม่งขึ้นนกแสกแอร์ไลน์ทีละตัวสองตัว นะแล้วขณะขึ้นนกแสกแอร์ไลน์ทางนี้ก็แก้กฎหมายด้วยกฎหมายอะไรแก้อะไรก็แก้มาถึงเวลาปุ๊บมาเลือกตั้งเสร็จปุ๊บแม่งขึ้นมาใหม่ปั๊บหลอกกฎหมายเรียบร้อยแล้ว กูบอกแล้วเข้า AEC ได้เลยทั้งแผงมาถู เกมอีประเทศดีนะครับมันต้องอย่างนี้คุณต้องเอาหมาไปกัดกับหมาคุณไม่เอาเจ้าว่าไปกัดกับหมาไม่ได้แพ้กลับไปกลับมาเจ้าว่าบอกเป็นไงเจ้าว่าโอ้โหไม่ไหวหมาไม่ไปกูเดินแพ้เบื่อหวานนั้นตัวแล้วชนะไม่ชนะมันฟัดเสร็จแล้วไม่ยังขู่กูต่ออีก แล้วตอนนี้เป็นไงเอาหมาไปกัดกับหมาบอกกูไม่เอาหมา กูเอาแม่งไอ้วอร์ด็อกตัวแม่งขนาดหมาตัวหนักมาไปฟัดกับแม่ง3-4 รอบเลยแม่งเลิกหมดเลยแพ้มันแพ้หมดสภาพไม่เห็นเลยแม่งอีอ้ามันพอฟุบฟุบฟุบไปอยู่แคนาดาไอ้นี่ฟุบฟุบฟุบแม่งไปนอนโรงพยาบาลเยี่ยวเยี่ยวเล็บหมดอีเป็นว่าฟุบฟุบฟุบหารูลงเขาบอกไปโคราชเนี่ยมีคนมาหลังไปเมื่อกี้ บอกแม่งไปโผล่โคราช ไม่เหี้ยแล้วโผล่โคราชเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก็โดนทุบที่โคราชแม่งกูหลบตู้หลบทันอีก มึงหลบทันแล้วสวนถูอ่ะมึงสวนกลับมากูหลบทันแล้วกูสวนกลับไปถูกมึงเนี่ยเต็ม เอาครับพอแล้วครับ เรื่องอื่นก็มาคุยทีหลังเลยมีเรื่องอีกเยอะแยะเยอะคุยเอาแล้วมาตอบถามตอบกันโอเคผมตัดที่ชั่วโมงนึง เอาละครับว่าคำถามก็30คำถามอาชัยรักดุกอาซุงอาตัวเจกบรรพตผู้ใดก็ตามที่เสียชีวิตแล้วในขณะนั้นมีสมาธิและจิตที่ดีก็จะไปเกิดใหม่ในทันทีแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังมีการทำบุญ สวดมนต์อีก3 วัน 7 วัน บุญนั้นจะการส่งตามไปให้ได้ยังไงหรือเปล่าครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าญาติ เพื่อนที่ตายไปเขาไปเกิดใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็น ขั้นที่เหนือหรือต่ำกว่ามนุษย์ก็ตามบุญที่เราทำไปให้จะไปถึงเขาไหมครับและในกรณีที่เราทำบุญอุทิศให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่คนคนนั้นจะรับรู้ได้ด้วย คนที่มีชีวิตอยู่นั้นคนคนนั้นจะรับรู้ได้ด้วยยังไงหรือเปล่าครับขอบคุณ เรื่องนี้นี่นะ คนที่จำไว้นะคนถ้าไม่ตายคุณทำบุญยังไงเขาก็ไม่ได้รับอ่ะถ้าคุณอยากจะรับคุณเอาเงินมาให้เขาแต่ผมยังไม่ได้ตายคุณทำบุญให้ผมคุณไม่ต้องมาตักบาตรให้ผมนะไม่ต้องไปอุทิศพระ100ให้ผมคุณโอนเงินมาให้ผม100เนี่ยผมรู้อาเจกอะรู้แต่ถ้าคุณไปให้บาตรพระคุณไม่รู้อาเจกไม่รู้ในเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ย การรับบุญเนี่ยต้องใช้กรรมก่อนนะ ต้องใช้กรรมใช้โทษกรรมก่อนแล้วถึงมารับบุญนะ มีพิเศษอยู่ภายใน7 วัน เขาถึงบอกว่าภายใน7 วันให้ทำบุญมากๆก่อน7 วันเนี่ยคือ ไปอยู่สนามบิน ที่จะไปนรกหรือไปสวรรค์ ภายใน7 วันนี้ยังอยู่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ย คนที่ตายแล้วไม่ใช่ทุกคนที่ระลึกว่าตัวเองตายรู้ว่าตัวเองตายนะบางคนเนี่ยป่วยหนักมานานเนี่ย หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยแล้วก็ตายไปเนี่ยก็ วิญญาณออกจากร่างแต่ว่าตัวเองวิญญาณยังไม่รู้ว่าตัวเองตายคือจิตตัวเองยังไม่รู้ตัวเองตาย จนกระทั่งตื่นไม่ได้ นี่วิธีตายนะวิธีตายคือตื่นไม่ได้พอตื่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกกังวลว่าทำไมกูไม่ตื่นสักทีเหมือนคุณฝันแล้วไม่ตื่น พอไม่ตื่นน่ะคุณมาเห็นลูกเต้าเนี่ยมันมาร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างศพคุณถึงรู้ว่าเฮ้ยกูตายแล้วแล้วถึงตอนนั้นน่ะ ถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตมาไม่ได้เจริญสติภาวนามา ก็จะมี obsession ก็จะมี พะวง แล้วก็ หวงหาอะไร ตอนนั้นน่ะคุณจะเกิดจิตตกความเศร้า บางคนนี่กว่าจะรู้ตัวตัวเองตายในป่าก็ไป 3-4 วัน 3-4 วันถึงรู้ว่าตัวเองตายเขาถึงกำหนดว่าตายไปแล้วก่อนที่จะไปใช้กรรมหรือไปรับบุญเนี่ยขึ้นสวรรค์หรือลงนรก เขาให้เวลา7 วัน 7 วันเขาถึงบอกว่า ถ้าสวดก็ให้สวด7 วันทำบุญตักบาตรก็ให้7 วันคือเรื่องตามนี้แต่ว่า คน ได้รับบทแต่ถ้าใช้กรรมหมดแล้วถึงได้รับแต่ถ้ายังไม่ใช้กรรมก็ไม่ได้รับแต่ภายใน7 วันนี้ถือว่าพิเศษพิเศษนะ อัปเปอร์นาพัฒสวัสดีคุณอาเขาถามดังนี้ครับถ้าจะซื้อรถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งใน4คันนี้ถ้าเป็นคุณอาจะเลือกคันไหนครับ Porsche รุ่น Panamera Audi รุ่น A7 แต่ Jaguar รุ่น XJL แล้วก็ Maserati รุ่น Quattroporte สุดท้ายที่ขออวยพรคุณอาย้อนหลังนะครับขอให้คุณอายุหวานยืน มีสาวๆคอยมาดูแลใจใส่ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ ปัญหาของคุณอัปเปอร์นาพัฒน์เนี่ยคุณไม่ได้บอกเลยว่า คุณมีงบประมาณในการซื้อเท่าไหร่นั่นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ เพราะว่าที่คุณเลือกมาเนี่ยหมาไม่แดกตัว เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมหมาไม่แดก มาเซราตี้นี่ตัดทิ้งไปได้เลย แล้วเชื่อไหมว่ามาเซราตี้รุ่น